สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนิกกี้ แล้วก็ทีมงาน สิบสองซิ่งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เล่นขี้ซะหน่อยนะครับ ไม่มีฝาข้างนะครับ ต้องขุด ไอ้ที่ตัวที่มันเป็นฝุ่นนะครับ ฝุ่นขี้วัวขี้ ควายในคอกนะครับ ใส่รถ สี่คันนะครับ วันนี้มี มีอยู่สี่คันนะครับ ขุดย้ายนะครับ ขุดย้ายออกจากคอก เอาไปใส่ในสวนนะครับ นี่รถช่างนะครับ รถช่างพงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูข้างหลังนะครับ เขาทำอะไรกันนี่ คอกนี้นะครับ คอกนี้สามคัน หมดแล้วนะครับ ช่วยกันนะครับ หลายคน รถบองเดียวนะครับ เทรลเลอร์เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนะครับ ทาสีเก็บสี <laughs> เอานี้เอามาลองของนะครับ เปิดเลิก น่าจะมันๆอยู่รถคันนี้ ขนขี้นะครับ เอาจริงฮะ ขี้ของคุณเราจัดการให้นะครับ อยู่ในคอกนะครับ เคลื่อนย้าย คือขุดขุดใส่รถ แล้วก็ย้ายไปลงที่สวนนะครับ รถละหกร้อยถึงเจ็ดร้อยนะครับ ตามระยะทางนะครับ สกิดได้ตลอดครับ เขตอำเภอภูสิงห์แถวนี้ เดี๋ยวเราบริการให้นะครับ คนขุดก็ขุดครับ กองเชียร์ก็มีครับ ไอ้นนท์จะหลับแล้วนนท์จะย้ายกัน
พี่เป็นไรครับพี่
พอบรรทุกลงก็เตี้ยนะครับ บรรทุกลงแล้วเตี้ยเหลือประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ จากพื้น จากพื้นถึงนี่ข้างบนเนี่ยนะครับ
ฝากด้วยนะครับด้วยนะครับ
พอน้ำหนักแล้วรถเหลือประมาณ สองนิ้วสอดนะครับ
ระวังห้าสิบก็เหมือนปลากระป๋องนะฮะ
นี่
เปิดแดดตอนไหนก็ได้
เล็กให้โจวางน้ำแน่
เป็นไงน้องกินเครื่องมัน
เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอน
ละ
เคลื่อนรถออกไปลงที่สวนนะครับ
ได้สายไงนาโม ที่จะพูดจีนนะ